สวัสดีค่ะ บ้านสวนณัฐธิญา บ้านนาคำนางาม อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬเนาะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสานเฮานี่ล่ะ มื้อนี้ลมแฮง เมืองบึงกาฬเฮาลมแฮงแต่ว่ามื้อนี้สิพามาย่างเบิ่งกับการทำดอกต้นทุเรียนที่ดอกออกมาพร้อมกันเนาะเป็นสองรุ่นบัดนี้มือใหม่เฮาสิแต่งจังไดบัดนี้มือใหม่เฮาแต่งจังไดกะรุ่นไหนเยอะเอารุ่นนั้นดีกว่าเนาะรุ่นไหนหลายเฮาเอารุ่นนั้นแต่ว่าพูดถึงรุ่นนี้ก็เสียดายอยู่เด้รุ่นนี้เนี่ยรุ่นนี้ก็เสียดายอยู่แต่ว่ารุ่นเล็ก รุ่นเล็กนี่จะเยอะกว่าทีนี้รุ่นออกมาที่หลังนี่จะเยอะกว่าเนี่ยมื้อนี้เฮาสิมาเอารุ่นรุ่นนี้ออกเพราะว่าเบิ่งแล้วรุ่นนี้มันบ่เต็มต้นอันมือใหม่เฮากะอ่าลองทำดูจังสิมันรุ่นเล็กออกมาเยอะกว่าเราก็จะเอารุ่นนี้ออกแต่ถามว่ามือใหม่ยังเฮาก็เสียดายอยู่เนาะแต่ว่าก็ต้องเอาออกเพราะว่ารุ่นนี้มันไม่เต็มต้นเราก็จะเอารุ่นเอารุ่นเล็กไว้รุ่นเล็กมันเยอะหลายเด้เราก็จะเอารุ่นออกรุ่นออกที่หลังนี่ดอกสมบูรณ์ดีนี่เขาจะเอารุ่นนี้ไว้ดอกรุ่นนี้เต็มต้นก็ประมาณหนึ่งเนาะเอาออกอย่างนี้เลยข้างปลายอันนี้ก็จะได้เอาออกมาเนี่ยเอารุ่นเอารุ่นนั้นไว้มะเขือรุ่นใหญ่ทิ้งไปเลือกกันลำบากใจนิดนึงเนาะเพราะว่าความเสียดายมันใหญ่แล้วนะนี่มันโตแล้วแต่ว่ามันก็พอต้นเหลือต้นอยู่แล้วอันออกมารุ่นหลังๆก็พออยู่ลมแรงวันนี้เมืองบึงกาฬมาลมแห้งแท้ลมเอาหนาวมาส่งได้ได้เนี่ยเอาออกเลย ดอกรุ่นใหญ่บ่เอาเนาะ เขาก็จะเอารุ่น เขาก็จะเอารุ่นนั้นออกมาใหม่นี่แหละ มันเยอะกว่า มันไม่ออกพร้อมเพื่อนตั้งแต่ตอนนั้น มันก็เลยเฮ็ดให้ต้องมาเอาออกทีหลังเลยนี่ ก็ต้องตัดสินใจ เสียดายก็เสียดายอยู่ เอารุ่นนี้ออก เอารุ่นนี้ไว้ เพราะมันเยอะ มันหลาย ไล่เอาออกของเทิงก็สิได้เอาออกได้เลย ครับ รุ่นนี้ เต็มต้น ก็ถือว่าพอเนาะเต็มต้นก็ถือว่าพอเขาก็เลยต้องเอารุ่นใหญ่ออก เด็ดเด็ดอย่างเดียว ถ้าเอาไว้เคยเอาไว้แล้ว เอาไว้หลายรุ่นก็ มันเฮ็ดยาก ทำงานยาก แต่ก่อนเป็นมือใหม่อ่ะ โอ้ยเสียดายทุกรุ่นเอาไว้นำกันหลายรุ่นบัดหาไม่ ยามมาคัดแล้วโอ้ยลำบากยาก ออก น่าจะพอ เยอะอยู่ รุ่นหลังนี่ออกรุ่นหลังนี่ดอกอ้วนดอกเต็ม ดอกอ้วนดอกใหญ่ สมบูรณ์นะนะ มันสมบูรณ์นะ เอาออกมา ก็จะเอารุ่นเล็กไว้ จักดอกจักยอดเต็มอะยะ จักอันใดเป็นอันใดบาดนี่ เดี๋ยวจะเอาไอ้ สั้นบนลงออกดอกใหญ่ๆนะคือต้องเอาออกเลย แล้วก็จะเอาดอกรุ่นน้อยๆไว้สิได้ขึ้นไปเอาดอกใหญ่ๆออก แล้วก็ เลี้ยงรุ่นเล็กไว้รุ่นใหญ่ทิ้ง เอารุ่นน้อยๆ ลมลมแรงมื้อนี้โอ้ลมแรงค่ะเนาะ ขึ้นชั้นบนเนาะ ลมโยกอีกรอบ กับเมืองบึงกาฬ มันก็เหลืออยู่ดอก เหลือเฟืออยู่แล้วมันเยอะอยู่ มันเยอะอยู่ถือว่าเยอะอยู่ กับบ้านสวนณัฐธิยา อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬเนาะ นี่แหละแต่ละมื้อก็เลาะสวนกับความรู้เล็กๆน้อยๆ ที่เราเรียนรู้ไปกับการเฮ็ดสวนเนาะ